น้ำทิพย์
น้องน้ำหอม
น้องคำหอม
พี่น้ำทิพย์ไป
น้ำทิพย์ไป
ไปตลาด
ตลาดก่อนนะคะ
ไปตลาดก่อนนะคะ
เพิ่นสั่งน้องเพิ่นเราไปตลาดของถมหายปูคม
โอ้ยยายทวดฟ้า
น้ำหอม
ก็ยิ้มนะเว้ยเพิ่นแบบว่างั้น
เอ้ยสั่งเหรอเอ้ยบอกว่าเอ้ยไปตลาดหายปูคมบ่เหรอ
อย่าไปนะ
น้องก่อนนี่มาบอกแม่เผยอีก
เรียกแม่ไปค่ะ ตลาดกวางไปเลย จะไปได้ น่ะ
ที่มาบอกน้องก้อนนี่มาจุบน้องก็จะไปแล้วเร็ว
ซื้อกุ้งมา โอ้ยยายทวดของกุ้งอีเจ้าอีเหมือนจะตัวใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยเย็นนมอีละ
ไม่บอกเลยได้พัดลมมาฝากจะได้
น้องน้ำหอม1 เดือนกับ1 วัน <laughs> อุ้ยไปเอากาแฟยายไหมเพื่อนนี่ลูก หุบมาเลย
กาแฟสร้างหรอวะนี่
บ๊ายบายไปตลาดซื้อขนมมาฝากน้องนำเด้อ ไปหาปู่คม หาปู่คม นั่นคุณครูขี่รถผ่านมาเสียบดีแล้ว คุณครูเลิกเรียน ไปตลาดมาละ
จุ๊บน้องก่อนอย่าร้อง
ไปมาก็เล่นมาจุ๊บน้องเลย
พี่มาแล้ว
ทิพย์ได้เพื่อนไหนลูกอ้าวน้องหิวนมอีกแล้ว
ท่านค่าย
อ่ะจุ๊บน้องอีกละ น้องละรับลูก จะซื้อทิพย์ได้เพื่อนเลย
จะลงมาเสีย พี่ปะ ฮะเอ๊ะปะ
น้องจะนอนเอ้ยกุน โอ้เอาหมอนให้น้องหมดลูก
ดีคนละ
หมอนให้น้องหนุนน้องจะนอนอะแม่เอาน้องนอนก่อนเด้อ ทิพย์เอาไปเบิ้งแล้วทุกพวงทิพย์หน่อยเหรอ น้ำหอมจะอาบน้ำหมดเลย เออ เพื่อนยิ้ม เอ้ยอุ้มบอกว่าหันนี่ลูกเอ้ยอุ้มเพิ่นอ้วกใส่เอ้ยบอก อ้วกใส่พี่น้ำทิพย์บ่ลูก ไปเบิ่งเอ้ย พี่น้ำทิพย์พี่น้ำทิพย์ได้อะไรมาเนาะไปตลาดได้ลูกโป่งอีกแล้ว ได้ลูกโป่งรูปหมีอีกแล้วเฮ้ยแซ่บนะ
ขอบนุ่งนะแม่คุณน้อยท่านสบายจะนอนใจ
ผุนสีม่วงเดี๋ยวแม่เอาไปเบิ่ง ให้แซ่บพาเอาไปถ่ายเบิ่งของทิพย์ นี่หมีแซ่บได้อีกละตัวนึง เบิ่งยายทวดยายทวดกินขนม ไปซื้อได้เพื่อแน่ ได้กุ้งของยายทวดผม ได้กุ้
เดือน
งทอดของยายทวดของโปรดยายทวดได้กุ้งหลายแต่มัน
เดือนนั่นเลยนู่นของคุณสู้รู้น้องน้ำพริกเหรอ
กับแกงเห็ด
ไปร่วมน้องลูกน้องว่าเพื่อนนะเอ๊ะบอก
ได้เห็ดขมนำ เดี๋ยวคุณยายแซ่บแกงเห็ดขมให้เบิ่ง
หน่อไม้นะผู้คุมออกมาแต่
ก็คือ
หน้า โอ้
นี่ผู้คมได้หน่อไม้มาฝาก
นี่ของคุณยาย นี่ไงดินสอหนูนี่
หน่อไม้หวานบ่นี่แม่
เออ
ได้มะม่วงผมมะม่วงมันได้เนาะ
ทุเรียน มะม่วงมัน
กับยำปูม้าไอ้ละ
นี่ไงของหนูนี่
หมก
ของน้องกิ๊บนี่ใช่ไหม
นี่คือปลาตองบ่แม่แม่ปลาตองกับสีแห้งบ่นี่
ของ
นี่ปลาตองกับเนื้อแห้ง
ของนักเรียนอยู่นี่
กับข้าวปุ้น
ไงของน้องกิ๊บอยู่นี่ไง
คือเพิ่นกินกุ้งท่าบ่ นี่กุ้งทอดของโปรดยายทวด กุ้งตัวใหญ่ๆจะบาทนี่แม่ทาดนึงนี่50 บาท
งามอยู่ตัวใหญ่
ผุนเพิ่นถงกุ้งแล้วผุนเพิ่นเยอะเข้าแล้วเดี๋ยวไป แกงเห็ดยายสิแกงเห็ดขมกับก้อยมื้อนี้เพิ่นคือเยอะ กับยำ
ยังเรื่องบอกนะลูกนี่กุ้งเดี๋ยวมันหนูไม่กินนะลูก
แกงเห็ดแล้วล่ะไม่ได้ถ่ายตอนเอ็ดซ้ำ กินข้าวกับยายทวดเด้อจ้ะคุณยายทวดกินละ
ฝนกระตุก
ฝนตกแห้ง
คนน้อยก็ให้
ยายแซ่บอยู่บ่
ห้องลูกสาวลาห้องลูกหลานมากี่ข้าวน้ำแน่ผู้ ห้องลูกหลานมากี่ข้าวน้ำแน่ น้ำแน่อยู่เต็มอยู่ผู้
ได้หมด
ห้องเนี่ยหลายเด้ มาเด้อ
มาเด้อลูกมากินข้าวนะแม่เด้อ
หมดทุกคน
ยายทวดกินข้าวนำ
ได้แนวใส่เด้อ
กินข้าวนำยายทวดเด้อเพราะว่าหลายๆแนวเลยเด้อพี่
ทั้งคุณครูทางเห็ดเด้อ
พี่
กุ้งกูด้วยมัน <laughs> กุ้งทอด
แกงเห็ดเพิ่งเห็ดขม
ไข่ไก่ลูกอันนี้นี่ต้มปลา
ต้มปลาพี่สุเอามาฝากนะจ๊ะปลาเพิ่งว่า
ต้มปลาบ่นะ
ต้มยำปลา
ต้มยำปลา
นี่ยายก้อยเห็ดขมนำ
ของหวานยายทวด
ของหวานข้าวเหนียวดำกับโถ
นี่ว่า ทุเรียนกับของโปรดเหลือ มาคุณยายเกะ
นี่ของหวาน
ไข่เสาที่ไหนล่ะลูกไข่ไก่ตัวนี่
ไข่ไก่ไข่เสาแทบไข่ถือว่าไข่เข้า
ไข่ข้าวไข่เสา
หมกกบ นี่ยำปูม้า นาเล็กซื้อมาแต่คลองถม
ผู้โอ้แอแออยู่ผู้ใช่เอาแม่ผู้
เสียงน้ำหอม อันนี้กุ้งทอดยายทวดอ่ะ เปิดปันกินละ เด้อใจกินข้าวน้ำยายทวด นาเล็กเปลี่ยนแพมเพิร์สน้ำหอมอยู่
เอาหลวง หืม กินข้าวอีโดโล
ข้าวสีดำข้าวเหนียวดำนะบ่ลูก
โอ้ยมันเกิดที่ ข้าวแกงเลย
แซ่บกินเผือกินไข่บ่ลูกแซ่บบ่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหัวปอนใหญ่นำ
อื ม
หอน
อืม ขอบคุณค่ะอร่อยจังเลย หืม
กินข้าวพร้อม
หืม
หืม
หมอก
โอ้
มันอยู่เนี่ยตา อะไรเนี่ยตาคะ
สิ่งอายค้างหืนให้เล็กน้อย
เขาให้บ่หรอ เอาหมกป่ามาเพื่อนเพื่อนไม่ได้นั่งกินแล้วอยู่
มะม่วง
เฮ้ย
<laughs> นาเล็กมากินละยายเปลี่ยนกันเอาน้ำหอม
เขานำ
กินมะม่วงชุก ซื้ออะไร คือที่พี่เอาแหนที่มาเบิ้งแม่เบิ้งดูที่เพียนประกาศซื้อเขียนน่ะนะ บูนเต็มเลย ข้างนั้นเด้ มีวะ
นี่เนี่ยค่ะคุณผู้ยาไปก็คือนะ
ยายโทษกินข้าวแซ่บ ฝนตก น้ำหอมนอนอีหละ
เสียง <laughs> กดอีกคนเอ้า
แซ่บก่อนยายโทษ
จ้าเอ๋หอมตุ๊บตุ๊บคน
หอมดู จูบยายทวดดูเลย
ปอนจะทวด
อ้าม
ที่ปอนใจทวดจ้ะ
ที่ปอนเขายายทวด
อาจารย์ดีๆแล้วแบบพวกเราติดมือหวยมันนั่น
ยายทวดกินข้าวกับทุเรียน
เอาเรื่อง
อ้ำ
ปอนใจทวดทุกปอน
อาปะอ้ำบุญ
โอ้ คำใหญ่พูดเรากินได้
แม่ให้แม่มึง
กินมะม่วงสุกบ่ลูก
บอก
กินมะม่วงสุก
ก็รู้ว่าเอาก้อนจังก็
มาปอนยายทวดอีละเอ้ายายทวดกินอิ่มอยู่ลูกกินอยู่ ทิพกินเลยทิพนะ
เนี่ยเอาไปเพิ่น
เอาไปกอดยายทวดแล้วฮะ
เอาภาษาไปเนี่ย
เอายายทวดตีแล้วยายกอดยายทวดแล้วยายทวดหนัก เอาจุ๊บจุ๊บ ฝุ่น <laughs> ไปรอยายทวด
เอาเลย
อ๋อเรียบ
อุ้ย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 คุณใจ
เรียบ
เพราะมันก็บะหกแล้ว
ดึงค่ะ หมดไป
จิบเจ็บกินข้าวอิ่มแล้วก็มัน พายายทวดนอนนายทวดนอนติ่ง
ไปหาเลย
แซ่บกุนยายทวดเอาพี่หมีมานำ
ยายทวดเลยนอนนำได้ยายทวดหรอน่ะ
ซื้อ
นอนนำทวดดู
คุณ
เอานอนนำทิพย์หน่อยแม่นอนนำยายทวด มีเนี่ยยายจะพากินอาหารก่อนไปมันไปนอนรอไป ไปนอนกับยายทวดเด้อลูกเด้อคุณน่ะโอ้ยกอดเด้อกอด
คุณ
ลูกนี่ก็คืออะไร
คุณเสียบนอนนำยายทวด
อุ้ยรับตาเลยเนาะอุ้ยรับแล้ว
เฮ้ยรับแล้วโอ้ยายทวดใกล้ทิพย์
อุ้ยยายทวดจะจ้ะ เอายายทวดใกล้กอดยายทวดเหรอลูก
อากอดยายทวด
เอากอดเออ กอด เอาจุ๊บแก้มยายทวดก่อน ลูกมันจุ๊บลูกมันจุ๊บก่อน
อะจุ๊บจุ๊บ คุณ
จบให้
ฮะ
จบแล้ว
ลูกขึ้น
ลูกมันแล้วก็จุ๊บจุ๊บนี่ไปจุ๊บแก้ม
นะจุ๊บยายทวด
จุ๊บแก้ม เอาแก้มมาน่ะเอามืออ้ออ่ะ ที่ไปจุ๊บนี่
อ๋อ
มันจุ๊บแน่มันจะหอมแก้มเอาเข้าไป มันจะหอมแก้ม
เอ้ยเบิ่ง
มี
กูก็ไปจานคือกันล่ะ
หอมหอม
อ้าวหอมยายทวด
โอ้ยที่เป็นหมดว่าเลย
เก่งแต่ว่า
ไปแล้วไปแล้ว
ที่ไปเลย
เทพขี้ดื้อ
ที่จะไปไหนลูก
โกนยายทวดไม่ได้นอนง่ายแล้วเมื่อนี้ ไปเผือ
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปจุ๊บยายทวดอีกแล้วผู้ อ่ะจุ๊บจุ๊บ เจ็บกูดแต่ยายทวด
โอ้โหลาลอย
<laughs> ยายทวดนอนนี้นอนห้องติ่ง
เก็บเอาไว้
เก็บไว้
บูชาอารามสวยให้ยายทวดดูก่อน
ลูกแก้มหัว
มาเถอะเยอะ พูดหากันไปตั้งยายทวดมาเถอะเยอะมาเออขวัญเอ่ย
โอ้
มายอ
ย
ลำเพย
เป็น
ขวัญ
ลำเพยยายทวดเบิ่งก่อนนอน
หมู่ชาวเมืองมา เมืองคว้านางใส่ลาย เมืองสายนางเป็นแก้ว ยอพระขวัญมาจันเกิดแล้ว ขวัญ มาแล้ว
อื่นเอา
มาสู่
เรียบร้อยได้2 นาที
คิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลง
เอาพี่หมีมานอนนำ
ยามพ้นค่ำเจ้าอยากแห้งแต่ตอนแลงเจ้าอยาก
ไปเบิ่งน้ำหอมก่อนน้ำหอมนอน
อยู
ที่บ๊ายบายกล้องก่อนลูก
่ที่จงมา เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพบกับแสบใหม่นะคะ
คุณนะ เอาเลย
อุ้ยนอนแล้วค่ะนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
<laughs> ที่เป็นจระเข้เหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหันหน้าไปทางพัดลมมันจะไปซื้อ จนโอ้โหเปียเบิด